รอยเสน่หา บทที่ 29 ป่วย อารยะเดินทางไปทำงานที่ลอนดอนได้3 วันแล้ว ช่วงนี้อารยาเองก็ยุ่งๆอยู่กับงาน จนแทบไม่มีเวลาได้หยุดพักผ่อน ร่างกายที่บอบบางของหญิงสาวจึงไม่สามารถที่จะทนได้อีกต่อไป เช้านี้หญิงสาวจึงตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง อารยาจึงตัดสินใจที่จะหยุดพักผ่อนอยู่กับบ้าน แต่ตั้งใจว่าช่วงบ่ายจะเข้าไปเคลียร์งานที่ค้างอยู่ เพราะพรุ่งนี้เธอต้องออกเดินทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน เธอต้องขึ้นไปดูรีสอร์ทที่เธอได้รับมอบหมายให้ออกแบบตกแต่งตามความต้องการของลูกค้า ที่ระบุมาว่าต้องเป็นเธอเท่านั้น อารยาจึงโทรไปลางาน และทานยาแก้ปวดเข้าไป2 เม็ด ก่อนจะนอนหลับไปอีกครั้งอย่างอ่อนเพลีย ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็ก ที่วางอยู่ที่โต๊ะตัวเล็กข้างเตียง ที่กรีดเสียงร้องดังขึ้นเมื่อมีคนโทรเข้ามา ฝ่ายอารยะก็พยายามต่อสายหาอารยาหลายต่อหลายครั้ง แต่ทว่าหญิงสาวก็ยังไม่ยอมรับสาย ชายหนุ่มจึงเดินวนไปวนมาอยู่ภายในห้องนอน ซึ่งตั้งอยู่บนชั้นบนสุดของโรงแรม ซึ่งเป็นโรงแรมในเครือของตระกูลพานิชกรกุลอย่างห่วงใย ทำไมไม่รับสายนะอุ้ม และไม่วายบ่นกับตัวเอง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเบาๆ อารยะจึงหยุดต่อสายโทรศัพท์ และเดินตรงไปที่ประตูห้อง เมื่อเขาเปิดมันออก เขาก็เห็นร่างของกนกพรยืนอยู่ เธออยู่ในชุดนอนบางเบาสีขาว ที่เปิดเผยเนื้อตัวจนเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย ที่เขาต้องให้กนกพรเดินทางมาด้วย ก็เพราะว่าเขาสั่งให้อำนาจซึ่งเป็นคนสนิทของเขา และยังเป็นเลขาของเขาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนั้นอยู่เมืองไทยเพื่อดูแลอารยา กนกพรจึงต้องร่วมเดินทางมากับเขาเพื่อดูแลเรื่องเอกสารและจดรายละเอียดในที่ประชุมในฐานะเลขานุการ มีอะไร ชายหนุ่มถามเสียงเรียบ แหม ทำไมคุณยะทำเสียงดุอย่างนั้นล่ะคะ กนกพรพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนอ่อนหวาน พร้อมทั้งปราดเข้าไปเกาะแขนของชายหนุ่มเอาไว้ ตั้งใจเบียดหน้าอกเข้าหาร่างของชายหนุ่ม เพื่อยั่วยุอารมณ์ของอีกฝ่าย และก็ยังช้อนสายตาขึ้นมองสบตาคู่คมอย่างเชิญชวนอีกด้วย เธอไม่เชื่อหรอกว่าอารยะจะเลิกเจ้าชู้ได้จริงๆ แต่ในยามนี้ อารยะไม่มีกระจิตกระใจที่จะคิดถึงเรื่องอะไรแล้ว เพราะความรู้สึกเป็นห่วงอารยา มันมีมากกว่าความรู้สึกอื่นๆนั่นเอง เพราะไม่เคยแม้สักครั้งที่เธอจะไม่รับโทรศัพท์ของเขา ถึงแม้ว่าเธอจะยุ่งอยู่กับเรื่องงานสักปานใด แต่เธอก็จะรับสายของเขาก่อนเสมอ แต่ทำไมวันนี้เธอจึงไม่รับสายของเขา หรือว่าเธอจะเป็นอะไรไป แต่ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะเขาสั่งให้อำนาจคอยติดตามดูแลและคุ้มครองเธออยู่นี่นา ถ้าเธอเป็นอะไร ลูกน้องคนสนิทของเขาก็ต้องโทรมารายงานเขาตามคำสั่งแล้วสิ อารยะคิดในใจ พรขอมานอนด้วยคนสิคะ มันหนาวหนาวนะคะ พูดจบ กนกพรก็เขย่งปลายเท้าขึ้น หมายที่จะมอบจุ่มพิษให้แก่ชายหนุ่ม แต่ทว่าอารยะเบี่ยงตัวหลบเสียก่อน พร้อมทั้งใช้มืออีกข้างดึงแขนของกนกพรออก อย่ามายุ่งกับผมอีก ชายหนุ่มสั่งเสียงห้วน ใบหน้าของกนกพรงองำทันทีเมื่อได้ฟังคำสั่งของชายหนุ่ม คุณทำอย่างนี้กับพรไม่ได้นะคะ พรเป็นเมียคุณนะ กนกพรอ้างสิทธิ์ ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยนะจะมาเป็นเมียผม จำเอาไว้นะ ผมมีเมียคนเดียวนั่นก็คืออารยา ถ้ายังอยากที่จะทำงานต่อ ก็อย่ามาพูดเรื่องบ้าๆแบบนี้อีก ชายหนุ่มบอก พร้อมทั้งผลักร่างของกนกพรออกไปให้พ้นประตู และกระแทกประตูห้องปิดเสียงดังสนั่น โดยไม่สนใจเลยว่ากนกพรจะรู้สึกเช่นใด เพราะเขาเคยบอกกับเธอและผู้หญิงทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วว่า ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นของเขากับเจ้าหล่อนเหล่านั้น จะไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น กนกพรได้แต่ยืนเนื้อตัวสั่นเทาอยู่ที่หน้าประตูห้องของชายหนุ่ม สายตาจับจ้องอยู่ที่ประตูห้องยังกับว่ามันสามารถมองทะลุเข้าไปด้านในได้ มือทั้งสองข้างกำเข้าหากันแน่น อย่างแค้นเคือง ฉันไม่มีวันยอมแพ้แกหรอกนางเด็กเมื่อวานซืน คอยดูนะ ฉันจะแย่งคุณยะกลับมาเป็นของฉันให้ได้ กนกพรพูดเสียงดัง เธอไม่กลัวว่าใครจะมาได้ยิน เพราะห้องนี้เป็นห้องชุดส่วนตัวของอารยะ และเมื่อพูดจบ เธอก็สะบัดหน้าและเดินออกจากห้องของเขาไปในทันที โดยหารู้ไม่ว่า กิริยาอาการที่เธอแสดงออกมา และทุกๆคำพูดของเธอ ได้ตกอยู่ในสายตาของสุชาติ คนสนิทของชายหนุ่มอีกคน ที่หลบอยู่ภายในห้องนั้นโดยตลอด สายตาที่มักจะราบเรียบไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมา บัดนี้มันมีแววเหี้ยมเกรียม สุชาติรักอารยะมาก เพราะว่าชายหนุ่มเคยช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ถ้าไม่อย่างนั้น ป่านนี้เขาคงจะกลายเป็นผีเฝ้าทะเลไปแล้ว เมื่อก่อนเขาเป็นนักเลงหัวไม้ ไม่สนใจที่จะเรียนหรือทำมาหากินอะไร จนวันหนึ่ง เขาต้องเดินเข้าไปอยู่ในคุกด้วยคดียาเสพติด เมื่อเขาพ้นโทษออกมา เขาก็ได้ปรับปรุงตัวเองใหม่ แต่สังคมก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้แก่คนที่เคยผิดพลาดเช่นเขา มารดาที่แก่ชราของเขากำลังป่วยหนักด้วยโรคไตเรื้อรัง จำเป็นต้องใช้เงินมหาศาลในการรักษาพยาบาล เขาจึงเข้าไปของานทำที่โรงแรมริมทราย ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเขา ตอนแรก ผู้จัดการก็ไม่ยอมรับคนที่ผ่านคุกผ่านตารางเช่นเขาเข้าทำงาน ในขณะที่เขากำลังเดินออกจากโรงแรม เขาก็ชนเข้ากับเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง เขาเข้าไปช่วยพยุงเด็กคนนั้นให้ลุกขึ้น เพราะร่างบอบบางของเด็กหนุ่ม เมื่อชนเข้ากับร่างกายที่กำยำแข็งแรงของเขา ทำให้ร่างของพ่อหนุ่มน้อยล้มลงกองกับพื้นอย่างไม่เป็นท่า ในตอนนั้น เขาเองก็ไม่ทราบว่าหนุ่มน้อยคนนั้นเป็นใคร แต่เมื่อได้พูดคุยทักทายกันสองสามประโยค เขาก็รู้สึกไว้วางใจ และเล่าถึงเรื่องราวของเขาให้หนุ่มน้อยคนนั้นได้ฟัง และแล้วอยู่ดีๆ เขาก็ได้ทำงานเป็นพนักงานดูแลสระว่ายน้ำที่โรงแรมริมทราย ในปีต่อมา ขณะที่เขากำลังล้างเรือยอชต์ซึ่งทางโรงแรมมีเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวอยู่นั้น เขาเกิดพลัดตกน้ำ และในขณะที่ตกลงมาจากเรือ แขนและขาของเขาฟาดกับด้านข้างเรือ จึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้ เขาคิดว่าเขาคงจะต้องตายแน่ๆแล้ว เขาตายคนเดียวไม่ว่า แต่มารดาที่กำลังป่วยหนักนี่สิที่เขาเป็นห่วง แต่แล้วก็เหมือนกับว่าสวรรค์จะยังคงมีตา หรือนรกอาจจะยังไม่ต้องการเพิ่มคนเลวๆเช่นเขาให้หนักเข้าไปอีกก็เป็นได้ เพราะหนุ่มน้อยคนเดิมที่เคยเดินชนกับเขาในปีก่อน ก็เข้ามาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ เขาจึงได้รู้ว่าพ่อหนุ่มน้อยคนนี้คือคุณอารยะ ซึ่งเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของท่านประธาน ผู้เป็นเจ้าของโรงแรมริมทรายแห่งนี้นี่เอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาจึงสาบานเอาไว้กับตัวเองเลยว่า เขาจะปกป้องดูแลอารยะให้ดีที่สุด แม้แต่ชีวิต เขาก็สามารถที่จะสละให้ได้ และเมื่ออารยะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ หลังจากที่ศึกษาจบระดับปริญญาโท และได้ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศสักระยะหนึ่งแล้วนั้น ชายหนุ่มถูกลอบทำร้าย และทางตำรวจก็ยังไม่สามารถที่จะจับตัวคนผิดมาลงโทษได้ เขาจึงอาสาท่านประธาน ขอเข้ามาเป็นผู้คุ้มครองดูแลอารยะ ใครที่คิดจะทำร้าย หรือไม่หวังดีกับผู้เป็นเจ้านาย เขาจะจัดการกับคนผู้นั้นทันทีโดยที่ผู้เป็นเจ้านายไม่ต้องสั่ง เพราะเขาไม่อยากที่จะให้มืออันสะอาดบริสุทธิ์ของผู้เป็นเจ้านาย จะต้องมาแปดเปื้อนเพราะคนเลวๆเหล่านั้น และสงสัยว่า เรื่องของเลขานุการสาวคนนี้ เขาคงจะต้องจัดการให้เด็ดขาดเสียที ถ้าไม่อย่างนั้น สงสัยว่าความสุขของผู้เป็นเจ้านาย คงจะถูกบั่นทอนด้วยฝีมือผู้หญิงเลวๆคนนี้เป็นแน่ ซึ่งเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด อำนาจตัดสินใจใช้คีย์การ์ดที่ผู้เป็นเจ้านายทิ้งเอาไว้ให้ เปิดประตูห้องของอารยาเข้าไปตามคำสั่งของอารยะ ที่โทรศัพท์ข้ามทวีปมาสั่งการด้วยตัวเอง เพราะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ ซึ่งเป็นเวลาเที่ยงครึ่งเข้าไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เห็นร่างของผู้เป็นนายฝ่ายหญิงก้าวออกมาจากห้องเลย ซึ่งผิดกับทุกๆวัน ที่เธอจะตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้า ภายในห้องเงียบสนิท อำนาจเดินไปเคาะประตูห้อง ที่เขาคาดเดาว่ามันน่าที่จะเป็นห้องนอน เพราะว่ามันมีอยู่เพียงแค่ห้องเดียว เขาเองก็ไม่เคยได้ย่างกรายเข้ามาภายในห้องนี้ มีแต่ผู้เป็นเจ้านายเท่านั้นที่เข้ามา เพราะเขาและสุชาติ รวมทั้งสมภพ มักจะรออยู่ที่ห้องตรงข้าม ซึ่งผู้เป็นเจ้านายมาเช่าเอาไว้ให้เขาและเพื่อนๆใช้พักผ่อน ในยามที่ผู้เป็นเจ้านายมานอนค้างที่นี่ เขาพยายามเคาะ อยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา อำนาจจึงลองบิดลูกบิดประตู และเปิดมันออกช้าๆ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกเอาไว้ ร่างบอบบางของสาวน้อยที่นอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงนอนสีฟ้าอ่อน ทำให้อำนาจสัมผัสได้ถึงความผิดปกติทันที เพราะว่าเขาเข้ามายืนอยู่จนชิดเตียงนอน แต่ทว่าร่างบอบบางของผู้เป็นนายหญิงก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นขึ้นมาเลยสักนิด อำนาจจึงไม่รอช้า รีบต่อโทรศัพท์หานายแพทย์พรชัย ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้เป็นเจ้านายทันที และก็ไม่ลืมที่จะโทรข้ามทวีปไปรายงานผู้เป็นเจ้านายด้วย ครึ่งชั่วโมงต่อมา อาการป่วยของอารยาก็ได้รับการรักษา จากนายแพทย์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอารยะ ผมฉีดยาให้แล้วล่ะครับคุณแม่ นอนพักผ่อนมากๆ ทานยาตามที่ผมจัดเอาไว้ให้สัก 3-4 วันก็หายแล้วล่ะครับ นายแพทย์พรชัยบอกมารดาของผู้เป็นเพื่อน หลังจากที่เขาได้ตรวจดูอาการของคู่หมั้นสาวสวยของเพื่อนรักอย่างละเอียดแล้ว ทันทีที่คุณอรวรรณได้คุยกับบุตรชาย ที่โทรข้ามทวีปมาบอกเรื่องอาการป่วยของว่าที่ลูกสะใภ้คนโปรด ท่านก็สั่งคนรถให้ขับตรงดิ่งมาที่คอนโดมิเนียมของอารยาในทันที แม่ว่าจะย้ายหนูอุ้มไปพักผ่อนที่บ้าน ชัยช่วยเรียกรถพยาบาลให้แม่หน่อยสิลูก สงสัยว่าปล่อยเอาไว้ที่นี่ไม่ได้แน่ๆ คุณอรวรรณบอกแก่นายแพทย์หนุ่ม ได้ครับ นายแพทย์พรชัยรับคำ ก่อนจะรีบจัดการตามที่มารดาของผู้เป็นเพื่อนต้องการในทันที เพราะเขาเองก็เห็นด้วย จะปล่อยให้คนป่วยนอนอยู่เพียงลำพังคนเดียวได้ยังไง แล้วใครจะคอยดูแล 15 นาทีต่อมา ร่างอันไร้สติของอารยาก็ถูกเคลื่อนย้ายออกจากคอนโดมิเนียมของเธอ เพื่อไปพักฟื้นและรักษาตัวที่คฤหาสน์พาณิชกรกุล นมแม้นบรรจงใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก ชุบน้ำอุ่น เช็ดตามใบหน้าและตามเนื้อตามตัวให้แก่สาวน้อย ที่ยังคงนอนหลับสนิทเพราะพิษไข้ และด้วยฤทธิ์ของยาอย่างเบามือ น่าสงสารนะคะคุณออน ดูสิ ผู้หญิงอยู่คนเดียว นี่ถ้าคุณหนูไม่สั่งให้อำนาจเข้าไปดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นมแมนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของอารยา ใบหน้าที่เคยสดใส ซีดเผือดราวกับกระดาษ ดูน่าสงสารเป็นยิ่งนัก คุณหนูของนมก็ร่ำๆจะกลับจากลอนดอนให้ได้ ป่านนี้คงจะขึ้นเครื่องแล้วกระมัง เห็นว่างานเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นา คุณอรวรรณซึ่งนั่งอยู่ที่เตียงนอนฝั่งตรงข้ามกับนมแม้นบอกแก่พี่เลี้ยงของบุตรชาย แหม คุณออนก็ คุณหนูคงจะเป็นห่วงคุณอุ้มมากละค่ะ ก็เธอรักของเธอนี่คะ นมแม้นบอก จ้า คุณออนขานรับ ใบหน้าของนางระบายไปด้วยรอยยิ้ม นางรู้สึกโล่งใจและหมดห่วง เพราะนางรู้แล้วว่าอารยาเหมาะสมที่จะเป็นสะใภ้ของตระกูลพาณิชกรกุล ไม่ใช่บรรดาคู่ควงคนก่อนๆของบุตรชาย เพราะแต่ละนางนั้นวันๆได้แต่แต่งตัวเฉิดฉาย เดินช้อปปิ้ง ทำตัวไร้สาระไปวันๆ ซึ่งแตกต่างกับอารยาอย่างสิ้นเชิง และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบุตรชายของนางรักสาวน้อยคนนี้ และนางก็เชื่อว่าสาวน้อยคนนี้ก็รักบุตรชายของนางเช่นเดียวกัน และก็รักในตัวบุตรชายของนางจริงๆ ไม่ใช่รักในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากมายมหาศาล จากการดูแลและเอาใจใส่ของบรรดาคนในบ้านของอารยะ ทำให้ร่างที่ไร้สติเพราะพิษไข้ของอารยาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น บ่าย 4 โมงเย็น เปลือกตาที่ปิดสนิทของหญิงสาวก็กระพริบ 3-4 ครั้งและเปิดออกช้าๆ อารยาพยายามปรับสายตาให้คุ้นเคยกับแสงสว่าง และเมื่อสายตาสามารถจับภาพได้ เธอก็เห็นเพดานห้องสีขาว และผ้าม่านสีชมพูอ่อน เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ห้องนอนของเธอนี่นา หญิงสาวร้องขึ้นในใจอย่างตกใจพลางลุกขึ้นนั่ง ความรู้สึกปวดศีรษะเริ่มทุเลาลงบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้หายสนิท อารยากวาดสายตาไปรอบๆห้องที่เธอนอนอยู่ ภายในห้องได้รับการตกแต่งเอาไว้เป็นอย่างดี ด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อารยาถามตัวเองในใจอย่างสงสัย ก็เธอนอนอยู่บนเตียงในคอนโดมิเนียมของเธอนี่นา ประตูห้องถูกเปิดเข้ามาเบาๆ พร้อมด้วยร่างของเด็กแก้ว ซึ่งเธอจำได้ว่าเป็นเด็กสาวที่ทำงานอยู่ในคฤหาสน์พาณิชกรกุล นี่ก็แสดงว่าเธออยู่ที่บ้านของอารยะอย่างนั้นหรือ แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตื่นแล้วเหรอคะคุณอุ้ม เด็กแก้วเดินตรงเข้ามาถามหญิงสาวอย่างรวดเร็ว ใบหน้าแสดงอาการดีใจ อุ้มมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ อารยาถามด้วยความสงสัย แก้วเข้ามาช่วยประคองร่างบอบบางของอารยาขึ้นนั่งพิงพนักหัวเตียง และจับหมอนสอดเข้าไปรองที่บริเวณด้านหลังให้ เพื่อที่หญิงสาวจะได้รู้สึกสบายมากขึ้น ขอบใจจ้ะ อารยาเอ่ยขอบคุณเด็กสาวที่เข้ามาช่วยเธอ คุณผู้หญิงพาคุณอุ้มมาค่ะ แก้วตอบ คุณอุ้มหิวหรือยังคะ หนูจะได้ลงไปเอาข้าวต้มขึ้นมาให้ค่ะ แก้วถาม ยังจ้ะ อารยาปฏิเสธ อ้าว ตื่นแล้วหรือลูก คุณอรวรรณเปิดประตูห้องเข้ามาพร้อมด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม นางเดินช้าๆเข้ามาทรุดกายลงที่เก้าอี้ที่นำมาตั้งไว้ที่ข้างเตียงของอารยา รู้สึกเป็นยังไงบ้างลูก คุณอรวรรณถามถึงอาการเจ็บป่วยอย่างอนาทร ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ อารยายกมือไหว้ขอบคุณผู้อาวุโส เดี๋ยวให้แก้วเช็ดตัวให้นะลูก จะได้ทานข้าวทานยา เดี๋ยวค่ำๆ ตาหมอจะแวะมาดูอาการให้หนูอีกที คุณอรวรรณบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ค่ะ อารยาขานรับคำเบาๆ รู้สึกเกรงใจไม่น้อยเลย ที่ต้องทำให้ใครๆต้องลำบาก